ตำนานไอ้ไข่วัดเจดีย์อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ถูกบอกต่อๆกันจนกลายเป็นกระแสความเชื่ออยู่ในเวลานี้ ก็ส่งผลให้วัดหลายแห่งจัดสร้างไอ้ไข่ในรูปแบบของเฉพาะตัวดึงดูดผู้คนนะคะ ขณะเดียวกันก็ถูกมองว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาเพราะสะท้อนภาพเศรษฐกิจปัจจุบันที่ประชาชนนั้นต้องการที่พึ่งทางใจติดตามใน TheExit ค่ะ
ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์โดยเฉพาะสัปดาห์ก่อนวันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเช่นวันนี้ บรรยากาศที่วัดเจดีย์อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช จะเนืองแน่นไปด้วยรถและผู้คนจำนวนมาก เดินทางมาสักการะบูชาไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์บ้างขอโชคลาภบ้างมาแก้บน ครอบครัวนี้มาแก้บนด้วยรำกลองยาว หลังจากขอพรเรื่องหน้าที่การงาน และเชื่อว่าความสำเร็จนี้เกิดขึ้นเพราะไอ้ไข่ดลบันดาลให้
ได้ขอและสำเร็จครับ ในหน้าที่การงาน ก็ได้ดั่งใจที่บนบานไว้แล้วก็มาขอ มาแก้บน
ที่นี่ถูกจัดไว้เป็นสถานที่รองรับไก่ปูนปั้นสำหรับแก้บนจำนวนมหาศาล ทั้งกองประทัดและไก่ปูนปั้นที่เห็นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการแก้บนเมื่อได้สิ่งที่ปรารถนา หรือเป็นการบนบานขอพรจากไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เทพกุมารที่โด่งดังในเวลานี้
ไม่มีพระสงฆ์ไหนที่จะมา ให้ความยืนยันว่านี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนี่ต้องได้ 100% ไม่มีใครไปบอกมาล่วงหน้า มาด้วยความเชื่อส่วนตัว คนที่มาอย่างนี้นี่เขาก็มีความเชื่อส่วนตัว หลังจากที่เขามีความเชื่อแล้ว เราต้องจัดความเชื่อนี้แหละ ให้มันเข้าระบบ เข้าระบบ ระบบหมายถึงอะไรที่นั่งที่พักที่จอดรถที่อะไรทุกอย่างเนี้ย แม้แต่การกราบการไหว้การเดินเข้าไปควรจะนั่งอย่างไรเพื่อจะให้เกิดความสะดวกอันนี้มันเกิดขึ้นมาทีหลังหลังความเชื่อ
ภายในอุโบสถเป็นที่ตั้งของไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์องค์ปัจจุบัน แกะสลักจากไม้ตะเคียนคู่ตั้งแต่ปี 2525 โดยฝีมือของนายเที่ยงเมืองอิน หรือทวดเที่ยงหักเหล็ก ปูชนียบุคคลของท้องถิ่น ผู้มีฝีมือด้านศิลปะและวิชาอาคม ที่มีรูปเหมือนตั้งให้สักการะเคียงกัน การขยายบอกต่อเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ได้สร้างกระแสความเชื่อให้ผู้คนเดินทางมาขอพรอย่างไม่ขาดสาย เพื่อหวังให้ไอ้ไข่ดลบันดาลให้ประสบผลสำเร็จและเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ประสบปัญหาให้คลี่คลาย
ผมเชื่อว่าในฐานะนักวิชาการนะเราปฏิเสธอะไรไม่ได้เลยในโลกนี้ว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะว่า มีสิ่งเยอะแยะที่อยู่เหนือสิ่งที่เรารับรู้แล้วมันปรากฏในโอกาสต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้สิ่งเหล่านี้กว่าจะเกิดเป็นวัฒนธรรมขึ้นมาได้มันมีปรากฏการณ์เป็นระยะระยะ แล้วก็มีสิ่งที่เป็นจริงแต่มันผิดกับวิทยาศาสตร์ตรงนี้พิสูจน์ซ้ำไม่ได้ จากเหตุผลทั้งหมดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ผมยังเชื่อว่ายืนยงแต่มันอาจจะช่วง บูมสุดขึ้นไปอาจจะลดลงบ้าง แต่ว่าความเป็นฐานของแดนสถิตความเป็นฐานของประวัติที่ชัดเจนและก็เป็นมรดกชุมชนเพราะถึงอย่างไรคนในชุมชน เขายังรักษาตัวนี้ไว้เพราะเป็นความเชื่อแต่ปู่ย่าตายายของเขาไม่ใช่มาเกิดใหม่
20 ปีมานี้วัดเจดีย์มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด จากความเชื่อและศรัทธาของพุทธศาสนิกชน จากเนื้อที่เพียง 10 ไร่ เพิ่มเป็นกว่า 200 ไร่ เพื่อรองรับผู้ศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศ จนกลายเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางสังคม ทุกวันนี้พบว่ามีหลายวัดทั่วประเทศ สร้างรูปบูชาไอ้ไข่ในรูปแบบเฉพาะตัวเพื่อดึงดูดผู้คน 18 ตุลาคม 2563 วัดวิเวกวายุพัฒน์พระอารามหลวง อำเภอบางปะอิน จังหวัดอยุธยา จัดพิธีเทวาภิเษกไอ้ไข่เด็กวัดอยุธยา โดยมีองค์บูชาไอ้ไข่เด็กวัดอยุธยารูปหล่อเนื้อโลหะ ความสูง 1 เมตร 40 เซนติเมตร จำนวน 2 องค์ เป็นแกนหลักเพื่อตั้งให้ผู้คนมากราบไหว้บูชาที่นี่ อาจารย์เจ้าพิธีปลุกเสกให้ข้อมูลว่าการหล่อโลหะองค์บูชาไอ้ไข่เด็กวัดอยุธยาครั้งนี้นำรูปแบบมาจากวัดทับไซจังหวัดจันทบุรีสำหรับตั้งให้ผู้คนได้กราบไหว้ขอพรที่วัดวิเวกวายุพัฒน์พระอารามหลวง1องค์และอีก1องค์นำไปตั้งที่สำนักส่วนตัว จนถึงวันนี้วัตถุมงคลไอ้ไข่เด็กวัดอยุธยารุ่นโคตรเศรษฐีสร้างรายได้จากการให้เช่าบูชาเพื่อมอบเงินให้วัดนำไปบูรณปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ วิหาร และเมรุ แล้วรวมกว่า 1 ล้านบาท
กระแสมาดีครับ เพราะว่าคน อยากจะได้ไว้บูชานะครับ ประวัติเป็นมาของพี่ไข่เอาเป็นประวัติที่ไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าต่างคนต่างก็บอกว่าประวัติมันแตกต่างกันไป แต่ที่ผมได้รู้ประวัติมาก็คือหลวงปู่ทวดท่านเดินธุดงค์ จากปัตตานีมาถึงอยุธยา แล้วมีไอ้ไข่ติดตามมาด้วย แต่ไม่รู้ติดตามมาจากใต้หรือว่าติดตามจากอยุธยาไปนะครับ ก็ไอ้ไข่ก็ได้จมน้ำตายที่นครศรีธรรมราชวัดเจดีย์ก็เป็นที่มาของไอ้ไข่นะครับ
ไอ้ไข่จะไม่มีวันตาย แต่มันอาจจะเปลื้องเสื้อผ้าของความเป็นเด็ก กุมารอะไรอย่างนี้ออกไปค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีการปรุงแต่งขึ้นมาใหม่ ปรุงแต่งความเชื่อขึ้นใหม่ๆ แต่แก่นกลางสำคัญของมันก็คือการเป็นที่พึ่งของคน เป็นมิติที่มนุษย์ไปสัมพันธ์กับสิ่งนอกเหนือธรรมชาติ ที่เรียกว่าศาสนาซะด้วยซ้ำนะคะ
ปัจจุบันเรื่องราวไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์กับวลีขอได้ไหว้รับ กลายเป็นกระแสความเชื่อและความศรัทธาที่ส่งผลให้หลายวัดสร้างรูปบูชา หวังดึงดูดศาสนิกชนเข้าวัด เป้าหมายเพื่อให้ผู้คนเข้าถึงไอ้ไข่ได้ง่ายขึ้น เพื่อจุดประสงค์ในการหารายได้บูรณะวัดจากการทำบุญบริจาค และสร้างอาชีพที่เกี่ยวเนื่องกับวัด ขณะที่บางส่วนมองว่ากระแสนิยมไอ้ไข่เกี่ยวโยงกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งต้องการที่พึ่งทางใจ และมีความหวังที่จะผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิต วาทินี นวริศวิน ThaiPBS รายงาน